สวัสดีครับ วันนี้ Sixpackhome เรามีรูปแบบการทานอาหารในช่วง diet หรือวิธีการทานอาหารในช่วง diet ก็เดี๋ยวนี้เทรนด์กินคลีนเนี่ยมาแรงทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับกินคลีนหรือสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยกินคลีนก็คือ เป็นการคุมอาหารประเภทหนึ่งคือคุมเรื่องของหวานน้ำตาลไขมันอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมของทอดไม่ทานไอติมไม่ทานน้ำหวานไม่ทานสรุปแล้วก็คือนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ทานไม่ได้โดยตอนเนี้ยเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาเนี่ยเขาเรียกว่า if it fits your macros นะครับผมหรือขอเรียกสั้นๆว่า ไอ ไอ เอฟ วาย เอ็ม ครับผมเป็นรูปแบบการคุมอาหารแบบใหม่ที่ช่วงนี้เนี่ยที่ต่างประเทศเขากำลังฮิตกันนะครับผมข้อเสียของการกินคลีนเนี่ยอย่างที่บอกไปคือนู่นก็กินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้เวลาออกไปเที่ยวนอกบ้านเนี่ย อะไรก็กินไม่ได้ร้านนี้กินได้ไหมไม่ได้ร้านนี้กินได้ไหมไม่ได้แล้วมันจะทำให้เกิดสภาวะขึ้นมาว่ามันเครียดเครียดเครียดไม่ไหวแล้วอยากกินสุดท้ายก็ระเบิดนะครับผมเทรนด์นี้ที่กำลังมาเนี่ยก็คือวันเนี้ยอยากกินไอติมกินกินได้ พรุ่งนี้อยากกินไอติมกินกินได้แต่คือเราต้องรู้รู้ปริมาณว่าเราจะทานเท่าไหร่ก็คือกินคลีนเรากินเลยเราจะไม่มานั่งคำนวณแคลอรี่ว่าเฮ้ยวันนี้เรากินคลีนแต่เรากินไปแล้วเท่านี้กี่แคลอรี่เท่ากี่แคลอรี่นะครับแต่ว่าไอ้แบบใหม่เนี่ยเราต้องรู้อย่างเช่นวันหนึ่งเราต้องทานทั้งหมด สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะครับเราอยากกินเบอร์เกอร์เนื้อ double cheese ทั้งหมด แปดร้อย แคลอรี่เพราะฉะนั้นเราต้องเอา สองพันห้าร้อย แคลอรี่เนี่ยมาลบกับ แปดร้อย แคลอรี่ที่เราอยากกินของวันนี้จะเหลือทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ใช่ไหมครับตลอดทั้งวันนี้เรากินให้อยู่ในปริมาณนี้ห้ามเกินนี้นี่แหละครับเป็นเทรนด์แบบใหม่ก็คืออย่างสมมติวันนี้อยากกินไอติม สองร้อย กิโลแคลอรี่ก็หักลบไปเลยกับพลังงานที่เราต้องการได้รับต่อวันมันจะทำให้การคุมอาหารของเราเนี่ยเป็นไปได้ต่อเนื่องมากขึ้นคือมันไม่จำเป็นต้องอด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 ทุกวันแล้วก็จะไปเป็น cheat day หนึ่งวันอะไรเงี้ยครับผมแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบใหม่ที่กำลังฮิตกันนะครับผมขอสรุปโดยคร่าวๆนะครับผมก็สำหรับการ eat clean เนี่ยคือการที่เราเนี่ยรู้ว่าตลอดวันเนี่ยเรากินอะไรเช่นเรารู้ว่าเราต้องกินไก่กินเนื้อกินปลากินของคลีนแบบใหม่เนี่ยครับผม ไอ ไอ เอฟ วาย เอ็ม เนี่ยคือเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องกินอะไรบ้างหรืออยากกินอะไรแต่ เราเนี่ยรู้ว่าวันเนี้ยเรากินได้เท่านี้ก็นี่แหละครับผมจะเป็นความแตกต่างระหว่างการทานคลีนแล้วก็ ไอ ไอ เอฟ วาย เอ็ม นะครับผมแบบใหม่ใครที่กำลังทานคลีนอยู่แล้วเบื่ออยากจะลองไปเปลี่ยนเป็น ไอ ไอ เอฟ วาย เอ็ม ก็สามารถลองนำไปปรับใช้ดูกันได้ครับผมสำหรับคนที่จะเริ่ม diet ก็ ลองเอาไปศึกษาดูก่อนนะครับผมมันจะมีเบื้องลึกมากกว่านี้อีกเล็กน้อยก็ลองไปหาอ่านกันดูแล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับผม สวัสดีครับ